สวัสดีครับ พบกับ Podcast ศธ สามร้อยหกสิบองศา วันนี้เราจะนำเสนอมหกรรมการเงินเพื่อครูไทย สี่ ภูมิภาค ห้า จังหวัด เป็นการขยายผลจากโครงการมหกรรมการเงินเพื่อครูไทย Unlock a Better Life สร้างโอกาสใหม่เพื่อชีวิตครูไทยที่ดีกว่า นำทัพลุยจังหวัดกาฬสินธุ์ที่แรกเมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กิจกรรมภายในงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปรับฟังกันครับ สำหรับโครงการนี้เป็นเป้าหมายของรัฐบาลที่กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนเป็นวาระแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการจึงต้องการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูที่เป็นปัญหาสำคัญส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ขวัญและกำลังใจของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ ซึ่งครั้งนี้กระจายไปยัง สี่ ภาคทั่วประเทศ เพื่อให้ภาคีเครือข่ายได้เข้าถึงพื้นที่ครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยมีเป้าหมายกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนที่เป็นกลุ่มหนี้วิกฤต รวมมูลค่าหนี้กว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท การจัดงานในครั้งนี้มีโอกาสพบปะและรับทราบเสียงสะท้อนจากข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย เปิดโอกาสให้ผู้ประสบปัญหาเข้าถึงและเจรจาตัวต่อตัวกับเจ้าหนี้ ไกล่เกลี่ย ปรึกษา ปรับโครงสร้างหนี้ ลดอัตราดอกเบี้ย ยืดหนี้หาข้อยุติการบังคับคดี และแก้ไขปัญหาหนี้สินร่วมกัน โดยมีกระทรวงยุติธรรมเป็นตัวกลาง ไม่เสียค่าใช้จ่าย มีโปรโมชั่นหลายอย่าง ที่สำคัญจะได้รับการผ่อนปลนและสิทธิพิเศษจากสถาบันทางการเงิน ที่จะลดภาระและช่วยเหลือคุณครูอย่างมากมาย หลังการจัดงานครั้งนี้ คาดหวังให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมุ่งมั่นในการยกระดับมาตรฐานวิชาชีพครู มีขวัญกำลังใจในการที่จะทำงานด้านการสอนและด้านการศึกษาสร้างคุณภาพทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนไทย ที่จะเติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลสำคัญ และเป็นผู้นำในการนำพาประเทศให้เดินก้าวต่อไปอย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยภายในงานมีการจัดกิจกรรมให้คำปรึกษา ปรับโครงสร้างหนี้ ไกล่เกลี่ยหนี้ ส่งเสริมการออมและการลงทุน และให้ความรู้ด้านการบริหารและจัดการการเงิน จากหน่วยงานพันธมิตรได้แก่ กระทรวงการคลัง กระทรวงยุติธรรม กรมส่งเสริมสหกรณ์ ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ สมาคมธนาคารไทย สมาคมสถาบันการเงินของรัฐ ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารกรุงไทย กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา สกสค สคบส และสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง โครงการมหกรรมการเงินเพื่อครูไทย Unlock a Better Life สร้างโอกาสใหม่เพื่อชีวิตครูไทยที่ดีกว่า ดำเนินการขยายผลจัดขึ้นในทั้งหมด สี่ ภูมิภาค ห้า จังหวัด คือ ครั้งที่หนึ่งได้จัดไปแล้วในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ณ จังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งที่สอง ในวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดอุดรธานี ครั้งที่สาม วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดสระแก้วครั้งที่สี่ วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ ห้า วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่สนใจ สามารถสมัครเข้าร่วมงานผ่านระบบออนไลน์ได้ทาง unlock dot m o e dot g o dot t h โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับมหกรรมการเงินเพื่อครูไทย สี่ ภูมิภาค ห้า จังหวัด แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ